หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่ 7-Eleven เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เรากลับมาที่โคกหนองนาไทยกุดชุม ของคุณพิสัยกาลจันทร์กันต่อครับ หลังจากที่ตัวคุณพิสัยได้เลือกปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์ และเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแล้ว ขอถามต่อครับว่า แล้วในส่วนของชุมชนเราพอเริ่มปรับและเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์ตามผู้นำแบบนี้แล้ว คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ดีเพราะว่าได้ปลูกผักกินเองเพราะว่ามีน้ำหมักชีวภาพที่ทำจากเศษอาหารอย่างนี้ ทำให้ชีวิตดีขึ้นมีชาวบ้านก็มีความสามัคคี ครับมีการแลกเปลี่ยน แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆใครมีความรู้ด้านไหนก็เอามาแลกเปลี่ยน มีการ ลงแขกสามัคคีก็สังเกตว่า ชาวบ้านทำอินทรีย์ปลูกผักกินเองนี่ก็ทำให้ชาวบ้านมีสุขภาพดีขึ้น สิ่งแวดล้อมเป็นสีเขียว ชุมชนก็มีความสุข บางคนก็ทำผักสวนครัวพอมันเหลือก็แลกเปลี่ยนแจกจ่ายกันไปนะแลกเปลี่ยน บางทีบางคนก็มีเหลือก็แบ่งขายบ้างแบ่งขายเป็นของฝากของอะไรกันไป
อย่างในส่วนนี้มีการสอนองค์ความรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ที่นี่ก็มีการ สอนวิธีทำการทำปุ๋ยหมักแห้งปุ๋ยหมักแห้ง ก็จะเป็นพวกใบไม้ที่ได้จากชุมชน จากถนนจาก วัดจากโรงเรียนอย่างนี้เราก็เรียมาก็สอนวิธีการทำนะครับ ก็ใช้ใบไม้ใช้ขี้วัว แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพที่เราทำขึ้นเอง แล้วก็มีลำอ่อนนี่แหละมาผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็บรรจุกระสอบ อย่างทำอย่างนี้จุกระสอบ ประมาณ15วันก็สามารถนำไปใช้ได้
เห็นมีกองปุ๋ยหมักกองใหญ่อยู่ทางด้านหน้าสวนด้วย เป็นกองปุ๋ยที่สวนเราทำขึ้นเพื่อแบ่งปันคนในชุมชนหรือเปล่าครับ
ก็เป็นกองปุ๋ยหมักของวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยของชุมชนเรานี่แหละครับที่เป็นสมาชิก เราพอมีทุน งบประมาณ จากภาครัฐมาส่งเสริมเราก็ไปซื้อวัสดุ จากโรงงาน จะเป็นพวก เปลือกมันสำปะหลังอย่างนี้พวกชานอ้อยอย่างนี้ แล้วก็ น้ำหมักชีวภาพเป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่ง ก็มาคลุกเคล้าเข้ากันก็ต้องหมักต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือน ก็มีการกลับกอง ประมาณ3 เดือนก็จะ สามารถ ย่อยสลายเป็นปุ๋ย อินทรีย์ที่สามารถไปใส่ ต้นไม้ใส่พืชผักสวนครัวได้คนที่ทำก็จะเป็น คณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจที่มีคณะกรรมการดำเนินการอยู่ ที่ร่วมกันทำโอ้ตัวนี้เรา เป็น ผู้นำ ในชุมชนเนาะเป็นประธานชุมชนก็เลย พัฒนาชุมชน ก็เห็นว่าเรามีความสนใจเกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับการเกษตรนี้ก็เลยให้เราไปอบรม กสิกรรมธรรมชาติหรือโคกหนองนาโมเดลนี่แหละที่ศูนย์อุบลที่อุบลครับ ใช้เวลาอบรม4 วัน 4 คืน 5 วันนะครับ เรากลับมาเราก็เลยมาลงมือทำทันทีนะครับ ลงมาทำเพื่อ ให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ รู้ วิธีการ ลดต้นทุนทำการเกษตรก็เรื่องการกสิกรรมธรรมชาตินี่แหละโคกหนองนาโมเดลส่วนมากครับ วิธีการทำปุ๋ยหมักแห้ง การทำคลองไส้ไก่ การทำ เบิร์มอาหารปลาอย่างเงี้ย การทำน้ำหมักชีวภาพ3-1-1-10อย่างเงี้ย การห่มดิน ด้วยวัสดุธรรมชาติ ด้วยฟางหรือใบไม้ก็ได้การห่มดิน แห้งชามน้ำชามพวกนี้
ในฐานะที่เราเป็นผู้นำชุมชน มีวิธีขับเคลื่อนชุมชนอย่างไร ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตาม โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์
กลับมาเรามีความรู้ใหม่ๆก็วิชาร้อนอยู่ก็มาทำเลยครับ ลงมือทำก่อนเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบของชุมชนช่วงนี้กำลังขับเคลื่อน ก็ทำปุ๋ยหมักแห้งครับทำปุ๋ยหมักแห้งก่อนเลยเพื่อจะได้ ขยาย พืชพันธุ์ของเราต้นไม้ของเราให้ ขยายให้ทั่วแปลงในพื้นที่ถึงจะมีโควิดเข้ามาเราก็สามารถอยู่ได้ในสวนของเรามีอาหารครบไม่ต้องไปซื้อข้างนอก
การทำโคกหนองนาในพื้นที่อำเภอกุดชุม ต้องปรับให้เข้ากับบริบทพื้นที่อย่างไร และช่วยแก้ปัญหาเรื่องใดได้บ้างครับ
ที่จริงโคกหนองนาโมเดลก็เป็นการ แก้ปัญหาภัยแล้ง แก้ปัญหาน้ำท่วมครับ เป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ อย่างเช่นการขุดคลองไส้ไก่ก็จะเป็นการ เพื่อให้น้ำกระจายลงทั่วแปลงเพาะปลูกของเรา หรือว่าเพื่อความชุ่มชื้นแต่ละแปลงหรือว่าแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันครับแล้วแต่บริบทของแปลง บางคนก็อาจจะอยู่ที่ลุ่มบางคนอาจจะอยู่ที่ดอนอย่างเงี้ยก็ สามารถปรับเปลี่ยนหรือออกแบบได้ ไม่ยึดหลักวิชาการมากจนเกินไป นี่คือหลักวิธีการ ต้องดู ระบบภูมิสังคม ให้เข้าสอดคล้องกันกับหลักธรรมชาติกับชุมชนในพื้นที่เพื่อให้อยู่ได้แบบเกื้อกูลกันครับ
คนเปลี่ยนโลกหมายถึงอะไร
ก็คือการเปลี่ยนจากที่ ความขาดแคลนเนี่ยให้มี พออยู่พอกิน ถือว่าเป็นการพัฒนาตนเองเปลี่ยนจากความอดอยากไปสู่ ความมั่นคงยั่งยืนนะครับในการดำเนินชีวิต ที่ดีขึ้นต่อไปนะครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ